หลายพื้นที่ที่เรียกว่าคึกคักทีเดียวนะคะ มีผู้คนที่เดินทางไปท่องเที่ยวกันนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามในหลาย ๆ จุดค่ะ เริ่มกันที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ความสวยงามของทุ่งดอกทิวลิป แล้วก็ดอกลิลลี่ภายในงานเทศกาลเชียงรายดอกไม้งาม ของเทศบาลนครเชียงราย บริเวณสวนตุงและโคมเฉลิมพระเกียรติ ถนนธนาลัยอำเภอเมืองเชียงราย ที่นั่นสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็มีความร่วมมือตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ด้วยการแสดงเอกสารยืนยันการฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบ 2 เข็ม หรือผลตรวจ ATK ไม่เกิน 72 ชั่วโมงนะคะ เช่นเดียวกับที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ ตำบลเนินเพิ่ม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกค่ะ มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปจำนวนมากนะคะ เดินทางมาเที่ยวในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ คนไทยยังได้รับสิทธิ์ที่จะเข้าไปท่องเที่ยวฟรีนะคะ ส่วนที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ ตำบลลำปางหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ก็มีประชาชนที่ไปท่องเที่ยวจำนวนมาก ไปรอทำบุญไปสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ